สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเต้นตามคลิปนี้นะคะทุกคนซึ่งเป็นไวรัลอยู่ใน TikTok นั่นเองนะคะ ไม่เต้นไม่ได้แล้วนะซึ่งมันก็ไม่ยากนะคะ มันจะมีเซตให้จำอยู่แค่ 2 เซตแค่นั้นเองนะคะโดยเริ่มแรกเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันที่เราควงสะโพกปึ้งปึ้งไป อันนี้ควงฟรีไปก่อนนะคะ ปึ้ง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 ประมาณนี้นะคะทุกคน เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเริ่มมาที่ ท่าที่เริ่มนับเลยนะคะ ก็คือในส่วนของมือเนี่ยมือขวานะคะ ให้เราวาดผ่านศีรษะของเรามาอย่างนี้ มือซ้ายคือวาดออกไปอย่างนี้ค่ะ ซึ่งมือขวากับมือซ้ายจะวาดสวนกันปึ๊บแบบนี้ค่ะทุกคน อีกรอบหนึ่งนะ ปึ๊บแบบนี้พร้อมกับขานะคะ ขาก็จะเป็นขาแบบปึ๊บขาซ้ายออกไป ขาซ้ายออกไปสะโพกซ้ายออก ออกซ้ายปึ๊บไปข้างหลังเลยค่ะ ไปข้างหลังมาแบบนี้นะคะเราก็จะนับเป็น1และนะคะทุกคน1 2 3ไป1และจังหวะแรกคือสะโพกควงมาละ มือก็เก็บไปละ1และทีนี้ พอมือลงมาจังหวะ2 3ให้เอามือมาไว้ที่ บริเวณเอวกระดูกสะบ้าของเรานะคะ พร้อมกับมีการ ควงสะโพกแล้วก็ทิ้งน้ำหนักไปอย่างแรงแบบปึ้งปึ้งอย่างเงี้ยนะคะ คือไปขวาแล้วซ้ายนะคะ เป็นจังหวะ2 3อย่างนี้นะคะ ทุกคนค่ะต่อด้วยจังหวะ4 5ให้เราเอาขึ้นมาที่อก พร้อมกับมีการเปิดอกขึ้นแล้วตบลงนะคะ ทุกคนค่ะก็จะเป็น4 5แบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ต่อด้วยจังหวะที่6นะคะ ให้เราทำมือฟึบขึ้นไปแบบนี้ พร้อมกับยกขากระโดดยกขาซ้ายฟึบขึ้นมาอย่างนี้6นะคะ แล้วก็เอาลง นั่งลงปุ๊บ นั่งลงปุ๊บลูบขึ้นเป็น7 8นั่นเองค่ะทุกคนค่ะทวนเซตนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ1 2 3ปึ้งฟึ้งไป1และ2 3 4 5ต่อด้วย6 7 8ไม่หล่นเลย8นะคะทุกคน อีกรอบหนึ่งแล้วกัน1 2อีกรอบหนึ่งนะคะ ตึงตึงไป1และ2 3 4 5 6แล้วก็7 8ต่อด้วยเซตต่อไปนะคะ ให้เราเอาขาขวาก้าวออกพร้อมกับเอามือขวาเนี่ยทำมือเป็นปืนแบบนี้นะชี้ออกไปปุ๊บ1แล้วก็ตามด้วยฝั่งซ้าย2พร้อมกับหันหน้าด้วยนะคะ เอามาตรงกลาง3ยกขึ้นพร้อมกับ เงยหน้าขึ้นปุ๊บ4แล้วก็ทำการ body wave ลงมาที่อก5 6 7นะคะ5 6 7จังหวะและนะคะเอาขากระตบเข้ากระโดดเข้าและแล้วก็ ไล่น้ำหนักจากเข่าขึ้นมาค่ะปุ๊บ8แล้วก็ไขว้หมุนจบนั่นเองค่ะทวนเซตนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ1จากตรงนี้นะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 ไขว้ จบ ทวนเซตที่ 1 มาหาเซตที่ 2 นะคะจากควงนะ 1 2 3 ไป 1 ตึงไป 1 และ 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ไขว้ จบ ท่าก็มีแค่ 2 เซตนะคะ ยังไงเดี๋ยวใครที่สนใจอยากจะเต้นนะคะ ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ ก็ลองไปเต้นใส่เพลงกันดูนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ